สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้เป็นเสาร์วันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นน้องพอๆกันตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ในห่างนะครับ หมื่นห้าสูงร้อยสามสิบอยู่เนาะคูณ หมื่นเก้า คุณแม่เป็นว่าสิขายหมื่นเก้านะครับ ผู้น้อยผู้ใหญ่เด้อเบิ่งเด้อ
ต่อยากยาก
<laughs> ในห่างเวียดนามให้หมื่นห้าสันนะครับ เบิ่งมันสิได้กันมา หมื่นหกขึ้นมาแล้วเอา เอามื้อนี้นะครับ เบิ่งคุณแม่เพิ่นสิใจอ่อนวะนะเพิ่นว่าอยากได้หมื่นเก้า <laughs> เออสวยแล้วสันในห่างเวียดนามว่าสวยแล้ว <laughs> กลับบ้าน หมื่นเก้า ครับ ตอนนี้คือขยับขึ้นมาให้หมื่นหกแล้วนะครับ สูงร้อยสามนี่หรอกนะครับหนุ่มน้อยสูงร้อยสามสิบ ได้ปะ ได้ปะ ยังความเก่าอยู่นะครับ หมื่นเก้าหมื่นเก้าท่านความเก่าอยู่นะครับหมื่นเก้าความเก่าอยู่
ขายขายหกพันอยู่ตัว เออแปดพันไหนหกพันเนี่ยขายเก้าพันที่เขาขายหกขายหกพันอยู่
ในห่างเวียดยังให้ หมื่นหกอยู่นะครับ
ตัวไว้เขาบาทเขาสลึง เดี๋ยวมาฉีดเด้อ เดี๋ยวจันทร์เข้าหวานนี่สิ
เอาขึ้นมาเป็นหมื่นเจ็ดแล้ว
แปดพันยืด แปดพันยืดเจ็ดพันโอเคดิ
เจ็ดพันแล้ว
มาหนีกันนะนะเอาไปมาจ่ายเงินไปสิหนี เอาเอาจับไว้ จ่ายเงินเองแล้ว
คุณแม่ใจแข็ง รอที่คนไหนแม่ลูก ควายสาว ใหญ่นะช่วงควายสาว สาว สาว โครงสร้าง สูงร้อยสามสิบสามบวกร้อยสามห้าเนี่ยร้อยสามสามร้อยสามห้าเนี่ย สาว มีอ่างหน่อยๆนะครับ กล้ามเนื้อใหญ่นะโครงสร้างใหญ่ ค่าจักบาทครับ
ค่าสามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามพันครับแม่เพิ่นจักบาทครับแม่เพิ่น
แม่แม่ครับผมซื้อทั้งหาครับ
เพราะนั้นซื้อต่างหากมาคนละทีม
ตัวหมื่นเจ็ดพันหาครับ
อันนี้หมื่นเจ็ดพันห้า ครับ หมื่นเจ็ดพันห้าเป็นไง ควายมีอายุนะ เขาสองกันสองกันกลัวนะครับ สองกันกลัวนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
เบอร์อะไรก่อนเบอร์พ่อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันครับ
จำไม่ได้จำนึงนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์
สองแปดสี่สี่
สองแปดสี่สี่นะสนใจโทรมาสอบถามนะ ของสาวเนี่ยโครงสร้างใหญ่ครับโครงสร้างใหญ่ โครงสร้างใหญ่โครงสร้างดี มื้อนี้แดดฮ้อนแล้วนะครับแดดฮ้อนแล้วนะครับเวียดนามก็ซื้อหลายด้วยนะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันนะเดี๋ยววินพาไปเบิ่งกันนะมื้อนี้ไป เช็ค เวียดนามก็ยังซื้อถือคือเก่านะครับ ครับเวียดนามซื้อถือคือเก่านะ โอ้เบิ่งกันนะ ตลาดเริ่มไหวแล้วนะครับ ครับมื้อนี้ควายบ่หลายปานใดนะครับแต่ว่าคนซื้องัวหลายหลายพี่น้อง ครับ ควายมีแต่ควายเนื้อนะครับ ในห้างเวียดนามได้หลายเบิ่งกันนะครับ ย้อนแสงขอโทษขออภัยเด้อ ในห้างต่อ สองหมื่นห้า เบิ่งกันได้เด้อ ตัวนี้ได้ขายอะไรไปไหนนะครับ
นี่สองหมื่นแปดพัน
สองหมื่นแปดพันเวียดนามโอ้ครับสองหมื่นแปด ขายเวียดนามเบิ่ง ตัวใหญ่ๆ เศร้าแปดครับ ครับโครงสร้างใหญ่เนาะร้อย สามห้าบวกเกือบร้อยสี่เป็นหนึ่งครับอ้วนๆนะครับ เศร้าแปดนะครับสองหมื่นแปดนะ ซ้ำตัวหมู่บ้าน มีมี เอฟ ซี ถามนะครับว่าเป็นอย่างคือว่าถาม สี่หมื่นเก้า นั่นนะนะครับ เวียดนามตัวเวียดนามซื้อหันเศร้าแปดเศร้าเก่านะครับ ซ้ำตัวซ้ำกันเลยนะครับกับ กับกับตัวหมู่บ้าน เอฟ ซี ถามนะครับ เพิ่นสิแท่งเข้าบ่โอ้มันย่านมันย่านบ่ให้เขียน โอ้โอ้ อืม มันจอง มันย่านมันย่านมันย่าน ตอนราคากันอยู่
ที่ว่าจะขายสี่หมื่นนี่
ป้ายใส่ ใส่เอ่อร้อยสี่สิบนะครับ นะครับ ควายแม่ใหญ่ๆใส่ร้อยสี่สิบนะครับ ตอนนี้นะครับ ขายออกเป็นราคาเนื้อนะครับ ประมาณพอถึงสามหมื่นนะครับ นะครับ สองหมื่นแปดสองหมื่นเก้านะครับสองหมื่นแปดสองหมื่นเก้าราคานี้นะครับ
คือผ่านบ่ขายนะครับพอ พอผมซื้อกันรถ
ว่าให้พ่อข่อยจ้าเนี่ย
บ่บ่ครับ
แล้วไว้
อะไรขาย
สี่หมื่นเต็ม
จำว่านาให้นะ
สองตัวก็สี่หมื่น นะครับ หางเวียดนามกันต่ออยู่นะครับ เอา เอา
บ้านน้ำมันแดง ตอนนี้แจ้ง
ซื้อบ่ซื้อได้กันไหม โคมสองตัวเนี่ยสี่หมื่นเนี่ยนะครับ สูงร้อยยี่สิบเจ็ดบวกร้อยสามสิบนะครับ จบ เอาวะ เอาในห่างเวียดซื้ออีกแล้วนะครับ ซื้อไปแล้วนะครับ คอก ที เอช สิบสามนะตัวที่สิบสามคอก ที เอช นะครับ จบแล้วนะครับ ได้กันแล้วนะ ในห่าง ซื้อหลายเป็นเด่น
อ่าหมื่นเจ็ดพัน
หมื่นหมื่นเจ็ดพันหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเป็นนะครับในห้างเวียด หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยในห้างเวียดนามซื้อนะครับ หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสูงร้อยสามสิบบวก หนุ่มน้อย ครับ ในห้างซื้อนะครับในห้างเวียดนามซื้อเอาราคาประมาณนี้นะครับ ราคาประมาณนี้ครับ อันนี้ในห้างเวียดนามก็ยังต่ออยู่นะครับ อ้วนๆเนี่ยสองตัวนั่นเพิ่นเปิดไว้สี่หมื่น นะครับสี่หมื่นนะครับเพิ่นขายกันแล้วเนี่ย มาต่ออีกรอบหนึ่ง กำลังนับเงินใส่กันอยู่นะครับ กำลังนับเงินใส่กันอยู่นะครับ ครับ ไปเมื่อนี้นะครับ ตลาดควายเริ่มไหวนะครับเดี๋ยวไอ้มินจะขอตัวกลับบ้านด้วยกันนะครับ ครับขอตัวกลับบ้านด้วยกันนะครับ อืม ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ เจอกันนะครับ มื้ออื่นนะครับ ครับ แอดมินก็สิขอตัวกลับบ้านคือกันนะครับ
ก็ให้คอยว่า เขาพาเจ้ามาเขาพาเจ้ามา